เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมจ๊ะ ว่าการออกเสียงสระ u ในภาษาอังกฤษมีประโยชน์แถมสนุกด้วย คราวนี้เรามาลองหัดอ่านประโยคภาษาอังกฤษง่ายๆในหนังสือเล่มนี้กันดีกว่า เริ่มเลยนะ Tug is a bug. He has a mug. He is in a jug. Dog is a pup. He has a cup. He is in a tub. They are Tug and Dug. They are a bug and pup. มาลองอ่านด้วยกันอีกรอบนะจ๊ะ Tug is a bug. He has a mug. He is in a jug. Dog is a pup. He has a cup. He is in a tub. They are Tug and Dug. They are a bug and pup. อ่านได้แล้ว ตอนนี้เรามารู้จักคำศัพท์อื่นๆที่ใช้สระอือกันอีกสักนิดนะจ๊ะ D ug dug แปลว่า ขุด H ug hug แปลว่า กอด R ug rug แปลว่า พรมผืนเล็กๆ R ub rub แปลว่า ขัด ถู Up up แปลว่า ขึ้น ด้านบน ตัว u นั้น useful มีประโยชน์ในการอ่าน และการสะกดคำศัพท์มากมายเลยใช่ไหมล่ะจ๊ะ ตอนนี้ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาฟังเพลงสนุกๆในบทต่อไปกันดีกว่า